แต่ถามว่าเราใส่โครงการพิเศษ แต่เราใช้คำว่า กิจกรรม ว่าถ้าเราทำเป็นว่ามันจะ เขาเขาก็ในชื่อเหลืองว่าป้องกันและปราบปราม นโยบายงานด้านการป้องกันและปราบปรามการค้า เขาปกป้องคุ้มครองและนิสิต
ถ้าเป็น โครงการกิจกรรมก็จะ
เออหรือว่าเขาจับใส่ที่จะเลยสงสัยของเรา
เรา
เสริมสร้างความปลอดภัยก็ได้ เพราะว่าเราเสริมสร้างความปลอดภัยก็ต้องอยู่ตรงนี้มีได้
ไปทำแบบนี้
ก็ก็
ไม่เกิด
อันนี้ก็
เสริมสร้างความ
กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัย อันนี้ ถ้าเราทำก็มันเป็น มันจะเป็นเสริมสร้างความปลอดภัยได้นะที่เรามาปรับเสริมสร้างได้
ความปลอดภัยเนาะ
แต่น้องฝ่ายนี้ แต่ถ้าเราเอาก็ การป้องกันและปราบปรามเป็นโครงการพิเศษก็ได้เป็นกิจกรรมก็ได้
นักศึกษาช่วยดูหนังสือด้วยนะคะถูกต้องหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเราเขียนคำว่า
เป็นรูปผู้ชายนั่งอยู่อย่างเงี้ยเนาะนะคะ
โครงการพิเศษก็ใช้
น่าจะเป็นนักธุรกิจทำงาน นะคะ
กิจกรรมป้องกันและปราบปรามกิจกรรม
ดูด้วยมันมีมันมีสองหน้าปกไง เดี๋ยวครูเอามาผิดอะไรเงี้ยนะคะ
กิจกรรมปราบปรามด้วย
ก็ กิจกรรมป้องกันเขาเขียนไว้ว่านั่นไงกิจกรรมกิจกรรมกิจกรรมปกป้องคุ้มครองเด็กและ
ก็มากันพอประมาณแล้วนะคะ
เราว่าจะใช้
ก็เดี๋ยวเริ่มเลย
ว่า เป็นการ
เนาะในรายวิชาการบัญชีอุตสาหกรรมนะคะ
แต่เราอาจจะใช้ กิจกรรม กิจกรรมคุ้มครองผู้ นักศึกษา อืม อันนี้เขา นักเรียนนักศึกษา คุ้มครองเวลาคุณการแค่ฝึกเสร็จแล้ว
ค่ะกับรายวิชาการบัญชีอุตสาหกรรมของเรานะคะ ปวช ชั้นปีที่สอง ภาคเรียนที่สองนี้แล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องมาดูนะคะ สโคปการเรียนของเรานะคะ ตามคำอธิบายรายวิชานะคะ ในวิชานี้จะเป็นการศึกษาและปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมนะคะ นักศึกษาต้องเรียนรู้ว่า องค์ประกอบของต้นทุนการผลิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ การรับจ่ายวัตถุดิบเนี่ยเราทำยังไงบันทึกบัญชีอย่างไรนะคะ และเราสามารถคำนวณค่าแรงงานนะคะ แล้วก็หักนะคะ ภาษีหรือเงินประกันสังคมต่างๆเนี่ยได้อย่างไร บันทึกบัญชีอย่างไร มีฐานการคำนวณอย่างไรนะคะ ค่าใช้จ่ายในการผลิตคืออะไรบ้างนะคะ บันทึกบัญชีได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ลงเรื่องของการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับ ดี เอ็ม นะคะ หรือการคำนวณ Inventory นะคะ สินค้าคงเหลือ นะคะ ของของ ดี เอ็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กิจกรรมป้องกันและปราบปรามการ
ภายใต้การบันทึกทั้งแบบ periodic และ perpetual นะคะ มีการบันทึกค่าแรงและค่าใช้จ่ายในการผลิตอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถคำนวณต้นทุนที่ผลิตเสร็จได้นะคะ
ถ้าเขาจะรู้ว่าต้องเพิ่มกิจกรรมรู้แต่ในวันพิเศษ เพิ่ม
ถ้ามีเวลาก็จะลง
เพราะว่า
detail เรื่องกระดาษทำการรายการปรับปรุงและปิดบัญชี แล้วก็ทำงบการเงินนะคะ ก็เรียนค่อนข้างลึก หลายตัวเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะ
ชื่อกิจกรรม
scope การเรียนเยอะมากในการเจาะนะคะ
ไม่
วิชาอุตสาหกรรมนี้นะคะ
เราเราไม่เอากิจกรรมป้องกันและปราบปรามการ
อ่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะแน่นอนว่าเราต้องสอบ
กิจกรรม ป้องกันป้องกัน
test เนาะเก็บคะแนนประมาณ สิบ คะแนน
กิจกรรมป้องกัน
นะคะมีการสอบกลางภาคนะคะ midterm ก็คือกลางภาคนะคะ สามสิบ คะแนนนะคะ final
และ
นะคะ ปลายภาคเลยก่อนตัดเกรดนะคะ สามสิบ คะแนนนะคะ คะแนนดาวและการเขียนงานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดาวสูงสุด สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็คนดาวสูงสุดก็หารเพื่อนนะคะ จิตพิสัยนะคะ สิบ คะแนนนะคะ อาจอาจจะได้ แปด เก้า นะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ข้อที่หกเนี่ย ขอให้ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทนะนะคะ ถ้าเรายังคงเรียนออนไลน์เนี่ย ถ้าสม่ำเสมอเนี่ย ที่ผ่านมาครูให้สิบ สิบ ถูกไหมเต็มสิบ บางคนได้ เจ็ด แปด เก้า ก็แล้วแต่นะคะ บางคนได้ สิบ เต็มก็มีนะคะ แต่ถ้าเรา walk in on site เข้ามาเรียนปกติแล้วเนี่ย ฉีดรับวัคซีน สอง เข็ม แล้วก็เข้ามาเรียนปกติ ข้อที่ หก อาจจะหายไปแล้ว อาจจะไปเป็นการสอบ test แบบนี้เพื่อให้ได้ร้อยคะแนนเต็มนะคะ ก็ไหลลื่นไปตามบริบทของเรานะคะ มาเข้าประเด็นของเราเลยนะคะ ไม่รู้เสียงชัดเจนดีไหมนะคะ ก็ ช่วยพิมพ์บอกมาแล้วกันเนาะนะคะ ว่าเสียง สัญญาณก็ไม่ค่อยดีเลยแต่ไหนแต่ไรนะคะ
ครูคะรับรัตนาภรณ์หน่อยค่ะ
อีภาษา ให้ส่งตัว
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ส่ง ให้ส่งส่งไป
ก็เผื่อมีปัญหาอะไรก็แชทเข้ามาบอกเนาะเผื่อครูไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขออนุญาตอัปเดตการส่งอ๋อ
โอเคนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะนักศึกษาในหน้าตาหนังสืออย่างที่ครูถามว่าไม่ไม่ไม่มีใครตอบรับมาว่าเป็นหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวกันไหมนักศึกษาดูด้วยนะคะ
ส่งให้นี้ก็คือตามที่เราส่งไปแต่เขาจะ ส่งข้อมูลไปแล้วแต่เขาจะ เราก็รู้ว่าเราเป็น
ถ้าเล่มเดียวกันก็โอเคนะ
ที่พ่อให้เขา จะถ่ายไป อ่าภาษาเปิดห้องก็ได้ส่งได้ให้ส่งไปจริงนะที่เอาหนึ่งนะตอนนี้เราจะได้ขออนุญาตที่การศึกษาหนึ่งที่แล้วค่ะเอ้า
พูดบทแรกเลยนะคะ
เราก็ต้องส่งด่วนแบบนี้สิ ถูกไหม
โอเคนะเพื่อนมาว่ารับรัตนาพร
นี่เสร็จตรงนี้ใหม่ค่ะ เขาเนี่ยคนนั้นคนนั้นที่ถามเขาไปสอบที่ ที่เราเรียนตาม
นี่มันไม่ค่อยดีอ่ะนะมัน
พอดีแล้วยังอยากติดแต่โควิดระบาด
ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูความหมายของกิจการอุตสาหกรรมก่อนนะคะ manufacturing เนี่ยนะคะ
แต่เมื่อเรียนก็เลยไม่ติดไปถาม การอยู่แล้วทีนี้ก็อยาก
manufacturing firm เนี่ยนะคะ
เนาะ
เขาบอกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมันไม่เหมือนกับที่เราเรียนที่ผ่านมาเนาะธุรกิจซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยนะคะ
อัปเดตรอบนี้
ถ้าเป็นพวกธุรกิจซื้อมาขายไปก็
คนนั้นก็อยู่นี่
ถ้าเราต้องการ
เออเออแล้วบอกเราแล้วแล้วก็โทษ
ทำธุรกิจ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไป
แล้วจากนั้นถึงก็
เขาไปไหนกันนะที่นิยมก็ไปพวกแพลทินัมประตูน้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมไปเลือกซื้อเลยเสื้อผ้าตัวละร้อยนำมาขายต่อคือมันเป็นสินค้าที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอะไรเงี้ยนะคะมาจำหน่ายในพื้นที่บ้านเราอย่างเงี้ยตั้งร้านอย่างเงี้ยนะคะ
ที่บอกมา เขาเขาจะให้เขาจะให้ ห้าร้อยเลย ปีหนึ่ง
มันก็จะเป็น
โมงครึ่งปีสองแปดโมงครึ่งปีสามเก้าโมงครึ่งจบเลย
ลักษณะธุรกิจแบบเหมือนซื้อมาขายไปง่ายๆเนาะแต่ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะมันเป็น
พอเราเปิดเอกสารตามตามเวลานี้
มันเป็นธุรกิจที่ต้องไปหาวัตถุดิบมาแปรรูปเป็นสินค้าแล้วก็จำหน่ายต่ออย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาแปรรูปสินค้าออกมามันก็จะ
พอได้เก้าโมงครึ่งนี้ แล้ว ลาก แล้วเด็กเขาก็มาตามเวลา ไม่มีการที่เอาอันนี้แหละ
ทำในปริมาณมากๆเนี่ยเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้าหรือพ่อค้าคนกลาง
ถ้าเราจับ ทำให้เราใส่วิไลเทคโนโลยี
นำไปจำหน่ายต่ออีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมนะคะ
บ่ายโมงบ่ายสอง จบบ่ายสองบ่าย
จะได้
เออแล้วไปจะไปพอบ่ายสามคุณเอาคุณ
ทีนี้หัวข้อต่อมาลักษณะของอุตสาหกรรมเนี่ย
นึกไม่เอา
นะเขาบอกว่าเป็นลักษณะของการประกอบการเนาะผลิตสินค้าเพื่อจำหน่าย ตัวเราเนี่ยต้องไปหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดและก็ต้นทุนต่ำเลยนำมาแปรรูปเนาะเพื่อไปจำหน่ายต่อพ่อค้าคนกลางนะคะทีนี้หลักการบันทึกบัญชีเนี่ย
และได้รับ
นะคะก็บันทึกตามหลัก
การไม่ให้
Double Entry คือบัญชีคู่นะคะมีเดบิตและเครดิตนะคะภายใต้ห้าหมวดนะคะมีสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่าย
นักศึกษาสามารถป้องกัน
เหมือนเดิมเลยนะคะแต่สิ่งที่มันพิเศษของธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือมันจะมีการคำนวณถึงต้นทุนผลิตอย่างที่บอกว่าเราเป็น
ป้องกันและ และคุ้มครองตนเอง และได้รับภูมิคุ้มกันไม่ให้ตกเรียนและ เพราะว่าเราเราป้องกันและการ
กิจการประเภทที่ต้องไปหาวัตถุดิบมาแปรรูปเองจ้างคนงานเองมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเราต้องรวบรวมต้นทุนเหล่านี้เพื่อกำหนดราคาของสินค้าที่เราผลิตเสร็จ
กิจกรรมป้องกันและ
อย่างเงี้ย นะคะเพื่อไปตั้งราคาขายนะคะเช่นถ้าเราต้องการจะทำ กระเป๋าถูกไหมคะเราเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตกระเป๋าหนังคุณก็ต้องไปหาหนังที่ดีที่สุดจากตรงไหนหนังจระเข้หรือหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะของแท้ไหมอย่างเงี้ยนะคะไปซื้อหนังจระเข้มา จระเข้ตัวหนึ่งเราต้องใช้ถึงประมาณหนึ่งร้อยตัวอย่างเงี้ยสมมุตินะคะไปเหมาจระเข้หนึ่งร้อยตัวแล้วก็จ้างคนงานมาแบบ
กิจกรรมป้อง
ถลกหนังออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมัน
กิจกรรมช่วยเหลือ และป้องกันการปรับ
มันค่อนข้างซับซ้อนมากเลยนะคะเราก็ต้องเก็บทุกอย่างเลยที่เป็นต้นทุนของเราเนี่ยตั้งแต่ไปหา
กิจกรรมช่วยเหลือและป้องกันการ
หนังจระเข้มาแล้วคนงานที่มีความชำนาญพิเศษในการลอกหนังเก็บยังไงนะคะเอามาผลิตแปรรูปต่างๆและต้องใช้วัสดุอะไรเพิ่มเติมมาอีกอย่างเงี้ยนะคะกว่าจะเสร็จออกมามันค่อนข้างซับซ้อนในการหาต้นทุนของ
กิจกรรม
product แต่ละชิ้นนะคะเพื่อกำหนดราคาขายที่ดีที่สุดเพื่อกิจการของเราเนี่ยจะทำกำไรได้มากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ หัวข้อหนังสือนะคะมันมีตัวหนึ่งนะคะ
และได้รับภูมิคุ้มกัน
อยู่หน้าที่สามเมื่อกี้จะอยู่ประมาณหน้าสองนะคะต่อมาหน้าที่สามเนี่ยเป็นเขาให้ความหมายของกิจการบริการไว้นะคะแต่ครูก็ไม่ได้เอาหัวข้อมาพูดเพราะว่าคิดว่านักศึกษาคงเข้าใจอยู่แล้วนะคะธุรกิจบริการในบ้านเราเช่นอะไรบ้างนะคะเป็นธุรกิจที่เหมือน
เราช่วยเหลือเออเราไม่เอาป้องกันป้องเรากิจกรรมช่วยเหลือและป้องกัน
อำนวยความสะดวกให้กับเราเช่นพวกกิจการโรงแรมอย่างเงี้ยนะคะโรงพยาบาล
เออเราเราช่วยเหลือและป้องกันเราป้องกันและ
ที่เป็นเอกชนอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือเป็นธุรกิจบริการนะคะเขาให้เขาให้เรารู้
ต้องป้องกันก่อน
ว่าธุรกิจซื้อมาขายเป็นยังไงธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นยังไงและธุรกิจบริการเป็น
ต้องป้องกันก่อน
กิจกรรม
กิจกรรมที่มาช่วยเหลือ
ยังไงอย่างเงี้ยนะคะ สถาบันการเงินก็เป็นธุรกิจบริการอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ป้องกันการค้ามนุษย์เลย
ครูข้ามไปที่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรนะ
มันเกิดเออ
เราคุณไปช่วยเหลือ
นะคะ
กิจกรรมป้องกันการค้ามนุษย์
ต่อมาหน้าที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของลักษณะของกิจการซื้อขายสินค้าอันนี้คือเราเคย
เนาะกิจกรรมป้องกันเลย
เขาเรียกว่าอะไรเราเคยเรียนมาก่อนหน้าแล้วครูก็จะไม่ลงดีเทลลึก
มันป้องกันแล้วไม่ได้
นะคะ
ใช่ภาษาไทยนะ
ก็มันไม่เหลือสิ
ทีนี้การแบ่งแผนกนะคะนักศึกษาไม่มีในสไลด์เนาะคุณครูพูดคร่าวๆหน้าสี่หน้าห้าเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าการแบ่งแผนกเนี่ย
กิจกรรมป้องกัน
ในธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะหนึ่งนะคะมันจะมีแผนกคลังนะคะแผนกคลังทำหน้าที่อะไรเนาะนะคะแผนกคลังเนี่ยก็คือ
ป้องกันเด็ก
เขา เราอาจจะไปซื้อ ดี เอ็ม วัตถุดิบมานะคะจากบุคคลภายนอกนำวัตถุดิบมาเก็บไว้ในคลังนะคะ
อันนี้ก็
แผนกคลังก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบปริมาณสินค้าว่าเออมันถูกต้องไหมจัดเรียงสินค้ายังไงเวลามีคนมาเบิกใช้นะคะตามบัตรนะคะตามบัตรตามใบต่างๆใบขอใบขอ
อันนี้ก็ตาม
เบิกใบขอซื้ออย่างเงี้ย
นักเรียนสามารถป้องกัน
นะคะ แผนกต่อมาก็คือแผนกจัดซื้อนะคะทุกครั้งที่เราต้องการจะซื้อวัตถุดิบ
ป้องกันคุ้มครองตัวเอง และได้รับภูมิคุ้มกันให้ผลประโยชน์และนำงบประมาณและนโยบายของ
เนี่ยนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องเป็นระบบระเบียบเนาะมันต้องมีใบในการจัดซื้อมีแผนกในการรับออเดอร์ตรวจสอบราคาอย่างเงี้ยทุกครั้ง
การ อันอื่นที่เป็นทางรอง
นะคะ อ่ามาพวกแผนกรับสินค้านะคะรับสินค้าก็คล้ายๆคลังอะนะนะคะเขาแยกย่อยออกมาอีกนะคะบางกิจการที่เล็กๆเนี่ยอาจจะเอาคลังกับรับเนี่ยไว้ด้วยกันเลยเบ็ดเสร็จนะคะแต่ถ้าธุรกิจขนาดใหญ่มากนะคะสินค้ามาล็อตดึงเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นอย่างเงี้ยก็จะทำหน้าที่ด้วยกันไม่ไหวก็แยกตัวออกมานะคะคลังก็ส่วนคลังนะตรวจรับสินค้าก็ส่วนตรวจรับนะคะก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบแหละว่าสินค้าตรงตามสเปคไหมอินวอยถูกต้องไหมคิดแวตถูกต้องไหมนะคะแผนกที่สี่บัญชีนะคะตัวเรานะคะ
การป้องกันทำ เขาบอกโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม แต่เขาได้ คุณคุณคุณ แจกได้ ตามใหญ่ แต่อันเนี้ยเขาใส่เขาใส่หน้า
นักบัญชีด้วยนะคะก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานทางการเงินต่างๆนะคะทำการบันทึกบัญชีต่างๆนะคะแล้วก็การเงินทำหน้าที่ในการจ่ายเงินนะคะบัญชีกับการเงินเนี่ยมันจะแยกกันเนาะนะคะเขาไม่นิยมให้ธุรกิจเนี่ยนำนักบัญชีกับนักการเงินเนี่ยมาอยู่ในคนคนเดียวนะมันเป็น
ของเราโครงการส่งเสริม
เพื่อมันลดลดการทุจริตนะถ้าเขาเป็นคนคนเดียวที่ทำทั้งบัญชีและเงินเลยเนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงต่อการ ทุจริตสูงมากนะคะเพราะว่าก็คนคนเดียวอ่ะคุมฉันจะฉันจะลงบัญชีแค่นี้เพราะฉันจะเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะเป็นได้อย่างเงี้ยนะคะเขาก็แยกส่วนกันอยู่แล้วนี่เป็นความรู้พื้นฐานของเราเลยเนาะนักบัญชีนะคะนักบัญชีและนักการเงินต้องเอกเทศกันเลยไม่เกี่ยวข้องกันนะคะต่างฝ่ายต่างตรวจสอบตรวจสอบกันและกันนะคะการเงินก็เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวเลยรับเงินจ่ายเงินต่างๆตามเงื่อนไขนะคะเสนอนายเซ็นทุกครั้งที่จ่ายเงินนะคะ ไปไม่ได้สำคัญอะไรมาหน้าหกและหน้าเจ็ดนะคะหน้าที่หกเนี่ยในหัวข้อการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบกิจการอุตสาหกรรมแล้วก็กิจการซื้อขายสินค้านะคะคุณครูเข้าประเด็นในตารางหน้าเจ็ดเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าเราจะต้องการเทียบนะคะ ธุรกิจอุตสาหกรรมและซื้อขายสินค้าเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะนักศึกษานะคะด้านซ้ายเป็นธุรกิจที่เรากำลังเรียนอยู่นะด้านขวาเป็นธุรกิจที่เราแบบเคยเรียนผ่านมาแต่ก่อนนะคะนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการประกอบการนะคะ เราทำเพื่ออะไรตั้งกิจการมาเพื่ออะไรนะคะถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ทำมาเพื่อผลิตสินค้าขึ้นมาจำหน่ายเองนี่แหละเราต้องไปหาซื้อวัตถุดิบเข้ามาเพื่อแปรรูปให้มันให้มันเป็นสินค้าสำเร็จรูปเรียบร้อยเป็น เอฟ จี เรียบร้อยแล้วเพื่อขายต่อถูกไหมแต่ถ้าเป็นธุรกิจซื้อขายสินค้าด้านขวาเนี่ยวัตถุประสงค์ของมันคือซื้อของที่ทำเสร็จแล้วมาจำหน่ายอีกทีหนึ่งนะคะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเท่าธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะทีนี้ในประเด็นที่สองเงินทุนที่ใช้นะคะเงินทุนที่ใช้ของธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไม่หมุนเวียนซะเยอะเลยนะในการหาซื้อเครื่องอุปกรณ์ต่างๆมาทำการผลิตสินค้าถูกไหมนะคะแล้วก็ ลงทุนในเรื่องของ ดี เอ็ม อีกนะคะอยากจะดูอยากไปเอา ดี เอ็ม วัตถุดิบตรงไหนที่ คุณภาพสูงราคาต่ำอย่างเงี้ยนะคะมานะคะสามนะคะการจำหน่ายนะคะการจำหน่ายสินค้าของธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยเขาบอกว่า มันต้องขายในราคาที่ถูกกว่าธุรกิจซื้อมา ซื้อมาขายไป เพราะเราผลิตสินค้าขึ้นเองนะคะเพราะอะไรนะคะมันเหมือนเราไปซื้อของราคาหน้าโรงงานที่เขาผลิตออกมาเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นราคาที่ต่ำกว่าสินค้าที่ผ่านมือพ่อค้าคนกลางมาแล้วนะคะก็ต้องบวกกำไรมาอีกทอดนึงอย่างเงี้ยนะคะ
เขาบอกว่ามีความตระหนักถึงปัญหา
นะคะ การที่โรงงานเนี่ยกำหนดราคา product ที่ต่ำเนี่ยนะคะเพื่อที่ว่าเราสามารถจำหน่ายในล็อตมากๆและคนที่เขามาซื้อเราเนี่ยเขาสามารถนำไปขายต่อเพื่อเอากำไรอีกทอดนึงอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าที่ออกจากโรงงานธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นราคาที่บวกกำไรไว้ไม่เยอะเท่าไหร่
การบริหารจัดการ ในการ
นะคะเพื่อเอื้อประโยชน์แต่เนื่องจากว่ามันก็ยังได้กำไรอยู่เพราะว่าเราขายในล็อตที่มากนะคะเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นอย่างเงี้ยต่อลูกค้าคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เพื่ออำนวยให้ลูกค้าที่เขามาตัดราคาเราไปขายเนี่ยสามารถไปทำกำไรได้อีกทอดหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเป็นการเอื้อผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะคะส่วนในเรื่องของเงินทุนธุรกิจซื้อมาขายไปแต่ก่อนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเงินลงทุนก็มันก็ใช้เกี่ยวกับการไปซื้อของที่มันสำเร็จสวยงามแล้วนั่นแหละขายนะคะส่วนราคาจำหน่ายเนี่ยแน่นอนว่ามันต้อง ขายกว่าสิ่งที่เราไปซื้อมา
แต่เหมือนไทยว่าโครงการลงเดิมคุณธรรมด้านนี้เลย
ขายสูงกว่าธุรกิจอุตสาหกรรม นะคะ
หรือ
ทีนี้ต่อมาหัวข้อที่สามนะคะ องค์ประกอบในการดำเนินการนะคะ องค์ประกอบในการดำเนินการเนี่ยนะคะ
โครงการพิเศษกิจกรรม
ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเขาบอกว่า
มีนักศึกษามีความรู้ความใจเกี่ยวกับ
ผลิตเพื่อจำหน่าย
เอ่อมี
เนาะนะคะ
ความตระหนัก
ถ้าไปดูลูกศรบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยตัวเราเป็นเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมเราต้องไปหาซื้อ ดี เอ็ม
ใช่
ไปหาซื้อวัตถุดิบ
เราใส่ในโครงการพิเศษ
นะคะเข้ามาที่ฝ่ายผลิต
แล้วเราเขียนว่า
ฝ่ายผลิตทำการผลิตออกมาเป็น
นิ่ง
เอฟ จีเป็นสินค้าสำเร็จรูปให้เรียบร้อยเก็บรักษาไว้อย่างดีในคลังเพื่อจำหน่ายต่อให้กับลูกค้า
ก็คือ เราจะใส่ แยกความมีกิจกรรม
นะคะ แต่ถ้าเป็นซื้อมาขายไปนะคะ
ความ
ผู้ประกอบการไปซื้อ
มีความมีความเข้าใจ
แล้วจำหน่ายเลยนะคะ ไม่ได้ก็คือง่ายๆว่าไม่ได้ผ่านกระบวนการผลิตอะไรแค่นั้นแหละ
เขามาเป็น
นะคะต่อมา step ที่สี่ในเรื่องของต้นทุนสินค้านะคะต้นทุนของสินค้าอันนี้หัวใจหลักนักศึกษาต้องจำให้ได้เลยนะ
เขาก็บอกว่ากลุ่มเป้าหมาย คือเสี่ยงต่อ ผู้ประถม
ต้นทุนการผลิตประกอบไปด้วย
มีความมีความเข้าใจ
ดีเอ็ม ครูชอบติดพูดคำว่าดีเอ็มนักศึกษาต้องจำให้ขึ้นใจ
และตระหนักถึงปัญหาความรู้
ดี เอ็ม คืออะไร Direct Material คือวัตถุดิบ
มันมันก็จะ
ดี แอล Direct Labor ก็คือค่าแรงงาน
เออเขาใช้เขาใช้
เอ็ม โอ Manufacturing Overhead ก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนของ Product ธุรกิจอุตสาหกรรม หรือต้นทุนผลิตเนี่ยนะคะ ต้องประกอบไปด้วย ดี เอ็ม ดี แอล และ เอ็ม โอ ก็คือวัตถุดิบค่าแรงและค่าใช้จ่ายในการผลิต นะคะ ส่วนต้นทุนของธุรกิจซื้อมาขายไป
กิจกรรม
นะคะ มันก็เป็นต้นทุนขายง่ายๆ
จริยธรรมด้าน
ซึ่งประกอบไปด้วย
แล้วก็ปัญ
พวกค่าขนส่งต่างๆ ค่าน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบต้องเดินทางไปซื้อของมาจำหน่ายนะคะ มันก็ไม่เป็นต้นทุนที่ซับซ้อนอะไรมากเท่ากับธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะต่อมาในเรื่องของ inventory หรือสินค้าคงเหลือนะคะ
เรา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 
สินค้าคงเหลือของธุรกิจอุตสาหกรรมมันจะมีอะไรบ้างนะคะ มีวัตถุดิบเหลืออยู่ เพราะบางครั้งเราไปซื้อวัตถุดิบ มาแปรรูปแต่ เราก็ไม่ได้
กิจกรรม
เอาไปหมดทั้งหน้าตักอะนะวันมันก็ยังคงเหลืออยู่ในคลังนะนะคะ สินค้าคงเหลือของธุรกิจอุตสาหกรรมประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นวัตถุดิบ หรือวัสดุโรงงาน วัตถุดิบกับวัสดุโรงงานคล้ายกันนะคะนักศึกษา วัตถุดิบเป็นเมนหลักในการผลิตสินค้า เช่นสมมุติว่าถ้าเราต้องการจะผลิต อ่า อย่างที่บอกกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าเนี่ยหนังเป็นเมนหลักเป็นวัตถุดิบหัวใจหลักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกระเป๋าคือใช้หนังหมดเลยนะคะ ที่เหลือก็คือวัสดุ วัสดุต่างๆ วัสดุโรงงานคือพวกกระดุมด้ายอย่างเงี้ยนะคะ ที่ใช้ประกอบอ
ละออน
c เซสซอรี่ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นวัสดุโรงงาน
นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจและมีความตระหนักถึงปัญหาความมนุษย์และหลัก
นะคะแบบนี้ นะคะ อ่า ต่อมาก็คือสินค้าที่อยู่ระหว่างกระบวนการผลิตหรือ
เรา
work in process
เราไม่ทำอะไร
นะคะก็คือเกิดจากการที่เรานำ ดี เอ็ม เข้าไปในสายพานโรงงานและกำลังผลิตอยู่เลยอ่ะ เสร็จก็ส่วนหนึ่ง คาเครื่องจักรอยู่ก็ส่วนหนึ่งนะคะไอ้ส่วนที่มันคาเครื่องจักรอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า work in process หรือสินค้าที่อยู่ในระหว่างการผลิตนะคะ อีก step หนึ่งตัวที่สามก็คือ เอฟ จี หรือสินค้าสำเร็จรูป finished good นะคะ ก็คือสิ่งที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าคงเหลือของของธุรกิจอุตสาหกรรมจะประกอบไปด้วยวัตถุดิบ
เนี่ยอันนี้เราไม่ได้แล้วไหม
work in process และ เอฟ จี นะคะ วัตถุดิบ สินค้าระหว่างผลิตและสินค้าสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ส่วนสินค้าคงเหลือของธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยนะคะ มันก็แค่มันก็ของมันเสร็จแล้วอะเนาะสวยๆงามๆก็คือเป็นสินค้าที่เหลือไปหมดเลยนะคะ
คุณก็สรุปแหละว่าคุณทำได้
สมบูรณ์แบบเพราะเราไม่ได้ผลิตอะไร นะคะ
ที่จริงเราจะทำไม่ทำเนี่ยเวลาเราทำงาน
ส่วน step ข้อที่หก นะคะเป็นการสรุปการดำเนินงาน
ก็ให้ความรู้ด้วยเวลาไม่ได้
นะคะ หรืองบต่างๆที่ใช้นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเราก็จะใช้งบการเงินที่เป็นงบกำไรขาดทุน
ได้ได้
แล้วก็งบดุลใช่ไหมหรือ
เรื่องทำงานก็ได้
ภาษาสมัยพวกเราก็เขาเรียกว่างบแสดงฐานะการเงินเนาะนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาคืองบต้นทุนผลิต
เราใส่ตัวนี้คนเพื่อนได้
อันนี้ก็คือแบบหัวใจหลักที่เราต้องเรียนเลย
ถ้าเราจะใส่ในโครงการทีละครั้ง
นะคะ ส่วนธุรกิจซื้อมาขายไปก็เป็นงบกำไรขาดทุนกับงบดุลปกตินะคะ หรืองบแสดงฐานะ งบดุลกับงบแสดงฐานะอันเดียวกันนะ สมัยพวกเราเรียกงบแสดงฐานะเนาะ สมัยครูอาจารย์ชอบเรียกงบดุลก็จะติดมานะคะ มันก็อันเดียวกันนะคะ
ใส่นี่ก่อนเดี๋ยวขอ
ทีนี้ scope ภาระบทที่หนึ่งอะประมาณนี้ให้นักศึกษาเข้าใจคร่าวๆนะคะครูมอบ assign เดี๋ยวจะแคปหน้าจอตัวนี้ส่งไปให้นะคะ อยากให้ลองเขียนนะคะ ลอกโจทย์และตอบนะคะ ข้อ หนึ่งขีดหนึ่งหนึ่งขีดสองหนึ่งขีดสาม
ที่บอกว่าเนี่ยปฏิบัติ
หนึ่งขีดสี่ และหนึ่งขีดเจ็ด
เนี่ยถ้าไม่มีตัวนะไม่มี
นะคะ ก็เป็นการสรุปความตามที่ครูพูดไปนั่นแหละ เหมือนให้นักศึกษาทบทวนอีกทีนึงแล้วกันเนาะ อย่างหนึ่งขีดหนึ่งเขาถามว่าธุรกิจอุตสาหกรรมหมายถึงอะไรนักศึกษาก็บรรยายมาตามความเข้าใจของเรานะ ไม่ต้องใช้ภาษาในหนังสือก็ได้จะดีมากเลยนะคะ สอง ธุรกิจอุตสาหกรรมมีลักษณะเป็นอย่างไร
คู่มือแล้วระเบียบปฏิบัติงานที่บอกเอาคู่มือเอาปฏิบัติ
นะคะ และธุรกิจบริการมีลักษณะเป็นอย่างไร นะคะ หนึ่งขีดสี่ก็ให้อธิบายธุรกิจซื้อมาขายไปหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงนะคะ
และเอามาสองเล่มจ้ะ
แล้วก็หนึ่งขีดเจ็ดคือวัตถุประสงค์ในการประกอบกิจการอุตสาหกรรม และซื้อมาขายไปเมื่อกี้เนี้ยนะคะมันต่างกันอย่างไรนะคะ นักศึกษาไม่จำเป็นต้องลอกมาหมด นักศึกษาสรุปความตามความเข้าใจของเราก็ได้ คุณครูอยากให้มันออกมาเป็นภาษาของตัวเองที่เราเข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปเขียนยาวเว่นเวอร์ใช้ภาษาเป็นทางการได้ครูก็จะชอบแบบนั้นมากกว่า
การพัฒนาความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายสร้างความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนในการร่วมมืออย่าง
เนาะ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะคะไม่ไม่มีอะไร เนาะก็ทำงานส่งภายในสองทุ่มนะคะสามคนแรกสี่ดาวเหมือนเดิม
การป้องกันและ การปราบปรามความ การพัฒนาความ
นะคะ
ต้องอยู่ในใจ
หนังสือคงใช้เล่มเดียวกันใช่ไหมดูให้ดีก่อนนะคุณครูสอนเนี่ยหนูใช้เป็นเด็กคนผู้ชายทำนั่งทำงานอย่างเงี้ยถูกต้องไหมนะคะ ก็ตามนั้น โอเคบ๊ายบายค่ะ